ไม่ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท จะขอยื่นอุทธรณ์เงิน 10,000 บาทได้ไหม มีคุณผู้ชมถามมานะครับเดี๋ยวไปดูวิธีกันนะครับ ก่อนเข้าข่าววันนี้คือข่าววันที่ 29 มกราคม 68 นะครับ มีวิธีการขอยื่นอุทธรณ์อยู่นะครับ แต่ว่าจะต้องติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่เท่านั้น ซึ่งทางรัฐบาลนะครับ เขาได้มีการเปิดสายด่วน 1111 เรียกเป็นภาษาชาวบ้านว่า 14 ตัว ซึ่งคุณสามารถโทรไปสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เบอร์นี้เนี่ยเป็นเบอร์ที่ใช้สำหรับการให้ข่าวสารสวัสดิการและตรวจสอบสิทธิ์นะครับ โดยเฉพาะโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาท ก่อนที่คุณจะโทรไปนั้นนะครับ คุณจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติก่อนนะว่าคุณเนี่ยมีคุณสมบัติตรงตามที่รัฐบาลกำหนดไหม หากคุณมีคุณสมบัติตรงตามเป๊ะเลย แต่ทำไมตัวเองไม่ผ่าน จะขออุทธรณ์ได้ไหม สามารถโทรไปที่เบอร์นี้ 1111 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หลายคนเนี่ยวิ่งไปที่ธนาคารรัฐบอกว่าทำไมฉันไม่ได้ เจ้าหน้าที่ธนาคารไม่เกี่ยวนะฮะ เขามีหน้าที่แค่ช่วยอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียน แต่ส่วนเรื่องของข้อมูลคุณสมบัติต่างๆ คุณจะต้องโทรหาหน่วยงานที่เป็นแม่หลัก นั่นคือเบอร์ 1111 นะครับ เป็นการตรวจสอบสิทธิ์และติดตามข่าวสารนะ อันนี้ก็คือข้อมูลที่สตางค์เนี่ยอยากบอกคุณผู้ชมว่ามีวิธีเดียวเท่านั้น ถ้าว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ